ก็ ถามว่ายากไหม หนูรู้สึกว่าเกมเกมมันยากนะคะ แต่ด้วยความที่ทุกคนอ่ะช่วยกันได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็มีความ relax ค่ะ แบบช่วยในจุดที่มันบกพร่องอ่ะได้ตลอดเวลา แล้วก็มีการพูดคุยกันด้วยตลอดเวลามันทำให้เกมอ่ะมันดูดูดูดีค่ะ แต่ทีเนี้ยมันมาพลาดตอน ท้ายๆคือก็คือเซตสุดท้ายอะค่ะ ที่มันทำให้เกิดปัญหาโดยที่มันอาจจะด้วยความที่ทุกคนเริ่มล้าหรือ หรือไม่ได้เล่นเกมกันนานเงี้ยค่ะทำให้เหมือนพลาดในจุดบกพร่องไปโดยการที่พูดพูดคุยกันน้อยลงค่ะ เกมมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยเสถียรเท่ากับเซตแรกกับเซตสองเท่าไหร่ค่ะหนูหนูหนูรู้สึกว่าหนูยัง ยังยังอยู่ในมาตรฐานที่ ปานกลางค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองก็ยังมีขาดขาดเกินเกินในในบางจุดอะค่ะที่หนูจะต้องแก้ไขแล้วก็พยายามรวบรวมในความสามารถตัวเองอะให้ออกได้มามากกว่านี้อีกนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ยังมีจุดบกพร่องของตัวเองอะค่ะให้กับเพื่อนๆอะในในเกมอะ เยอะพอสมควรค่ะ ก็ถ้าหนูได้เป็นตัวเลือกอีกครั้งหนึ่งก็หนูก็จะพยายามทำให้มันได้มาตรฐานแล้วก็อยู่ในมาตรฐานที่มันดีขึ้นกว่าเดิมเรื่อยๆไปค่ะ